รู้ไหมครับว่า มีวิธีการทำให้งานเสร็จออกไปจากสมองคุณนะครับ โดยที่คุณยังไม่ต้องลงมือทำงานนั้นๆเลย และคลิปนี้นะครับจะพามาทดสอบว่าคุณสามารถทำแบบนั้นได้ไหมนะครับ ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ มาดูกันครับ ขั้นแรกนะครับก็คือขอให้คุณนะครับลองนึกถึงปัญหาหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ที่ทำให้คุณเครียดกังวล ค้างหัวและรบกวนคุณมากที่สุดนะครับในตอนนี้ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นนะครับ จะได้ตั้งแต่เป็นปัญหาเล็กๆ ไปจนปัญหาใหญ่ๆเลยก็ได้ เป็นปัญหาแบบไหนหรือขนาดไหนก็ได้นะครับ โดยให้คุณเขียนปัญหานั้นนะลงบนกระดาษหรือแอปอะไรก็ได้ครับ เอาที่คุณถนัดเลยจะกระดาษหรือแอป หรือจะพิมพ์คอมพิวเตอร์ก็ได้นะฮะ มาดูตัวอย่างกันนะครับ เนี่ยนะครับตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ เอาเรื่องแค่แบบอยากไปทะเล ใจจะขาดแต่ไม่ได้ไปสักที สมมุติว่าคุณกำลังกังวลแบบอยากไปทะเลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เขียนไปเลย หรือโครงการที่ทำอยู่มีปัญหา หรือ โอ้เครียดอันนี้เครียดสุดๆ ได้รับมรดก100 ล้าน แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี หรือเอาเรื่องใหญ่ๆ อย่างอยากให้โลกสงบสุขก็ได้ เนี่ยเขียนลงไปเลยครับเลือกมาหนึ่งปัญหานะฮะ ผมให้เวลาคุณลองเขียนดูนี่คุณลองเขียนเลย นะฮะ และต่อไปนะครับขั้นที่2นะครับก็คือเขียนผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้างานนี้เสร็จเรียกว่า ผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นอยากไปทะเลเนี่ยถ้าคุณได้ไปจะเกิดอะไรขึ้น โครงการที่ทำอยู่มีปัญหา ถ้าอยากเคลียร์ปัญหานี้ได้จะเกิดอะไรขึ้น ได้รับมรดกเนี่ย แล้วเครียดเนี่ย จะหายเครียดจะต้องเกิดอะไรขึ้น โลกสงบสุขจะต้องเกิดอะไรขึ้น เนี่ยอันเนี้ยคุณลองเขียนดูนะฮะหรือถ้าคุณนึกไม่ออกคุณก็นั่งหลับตาแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จินตนาการว่าอ๋อมันจะเกิดอะไรขึ้นถึงจะเรียกว่าไองานที่คุณมีปัญหาเนี่ยเสร็จนะฮะเดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างของแต่ละ หัวข้อเลยนะครับอย่างเช่นนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆอย่างเช่น ได้นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆริมชายหาดผมจินตนาการแบบเนี้ยว่าผมได้นั่งดื่มเครื่องดื่ม เย็นๆริมชายหาดแล้วนะฮะต่อไปก็ โครงการที่ทำอยู่เป็นปัญหา จินตนาการว่าโครงการส่งมอบได้ตามกำหนดอย่างนี้นะครับ หรือได้รับมรดก100 ล้านผมก็ คิดว่าน่าจะต้องจัดการมรดก100 ล้านให้เหลือใช้ไปจนวันตายนะฮะทีนี้จะไม่เครียดแล้วนะฮะหรืออยากให้โลกสงบสุขผมจะเครียดเรื่องไหนก็อยากให้โลกใบนี้ไม่มีสงครามแบบเนี้ย ขั้นที่2ก็จะมีเท่านี้เลยนะฮะ ซึ่งมีเท่านี้เลย และขั้นสุดท้ายขั้นที่3นะครับก็คือ เขียนสิ่งที่ต้องลงมือทำนะครับเป็นอย่างแรกเพื่อที่จะเกิดผลลัพธ์ในขั้นที่2เนี่ยทำอย่างแรกทำยังไงโดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขคิดซะว่าเหมือนโลกใบนี้ไม่มีงานอื่นแล้วมีแค่งานนี้คุณจะทำอะไรกับมัน แล้วมันง่าย เลยนะครับอย่างเช่นคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคุณแค่อาจจะแบบโทรหาคนคนนึง search Google หยิบหนังสือสักเล่มนึงมาอ่านมันง่ายๆแค่นี้เลยนะขั้นตอนไม่ต้องยุ่งยากขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนเดียวที่คุณสามารถทำมันได้เลยนะฮะเดี๋ยวตัวอย่างกันมาดูฮะ อย่าง อยากไปทะเลนะฮะตัวอย่างง่ายๆก็คือ เข้า Google นี่เดี๋ยวผมมาเข้า Google แล้วค้นหาดูว่า ช่วงนี้ ทะเลที่ไหนสวยที่สุดนะอย่างเงี้ยง่ายๆแค่นี้เลยหรือโครงการที่ส่งมอบ หรือต้องการให้โครงการส่งมอบได้ตามกำหนด อาจจะเริ่มจากการ นัดประชุมกับทีมนะครับที่ดูแลโครงการ เพื่อ หาทางแก้ปัญหาอย่างเงี้ย เอาง่ายๆแค่นี้คุณคิดอะไรออกแบบ basic ในตอนนี้คุณใส่ไปเลย และสมมติคุณจะจัดการมรดกนะฮะ คุณก็อาจจะเป็น ก็ เริ่มจากการศึกษานะครับว่า ต้องเสียภาษีกี่บาทแล้วคุณจะเหลือใช้ได้จริงกี่บาทอย่างเงี้ยหรืออยากให้โลกสงบสุขนะฮะ คุณก็ จะทำอย่างแรกทำยังไงดี เป็นผมคงถาม AI ว่าสงครามน่ะมันเกิดมาจากอะไร จะได้เริ่มแก้ถูก เห็นไหมฮะ แค่นี้ นี่แหละครับคือคำตอบที่ครบทั้ง3ขั้นตอนแล้ว ขอให้คุณ ใช้เวลาตอบมันนิดนึงนะฮะ เรียกว่าตอบจากใจเลยแล้วกัน แล้วพอเมื่อคุณทำครบ3ขั้นตอนนะครับ ผมอยากให้คุณหยุดนิ่งๆสักนิดนึงตอนนี้แล้วดูความรู้สึกตอนนี้ ของคุณนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ความรู้สึกกังวลความรู้สึก เครียดถึงปัญหาเนี้ยความรู้สึกของคุณตอนนี้ กับความรู้สึกของคุณตอนแรกที่คุณมีปัญหาเนี้ย มันเป็นยังไง มันรู้สึกเบาลงไหมรู้สึกมีหวังขึ้นไหม รู้สึกแบบ สบายใจขึ้นไหมรู้สึกว่ามันควบคุมได้ขึ้นไหมนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมจะวัดว่าเป็นคำตอบว่าคุณจะเคลียร์หัวได้หรือไม่ได้ คือถ้าคุณรู้สึกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือผ่อนคลายขึ้นสบายใจขึ้นโล่งขึ้นควบคุมได้มากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณทำ3ข้อนี้ นี่แหละครับแสดงว่าคุณสามารถ เคลียร์งานออกจากหัวได้โดยที่คุณยังไม่ต้องลงมือทำนะครับเพราะนี่นะครับคุณจะเห็นว่าคุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับงานนี้คุณแค่จด3ขั้นตอนนี้ลงไปสักที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับและผมก็ยินดีด้วยกับคุณมากๆนะครับที่คุณสามารถทำได้ซึ่งผมสอนวิธีในการเคลียร์หัวเอาไว้ในช่องนี้ของผมเลยนะครับชื่อว่า DOR Framework นะครับก็ลองไป search ดูได้นะครับ DOR DOR Framework นะฮะ และสุดท้ายนะครับว่าคุณ เรียกว่าผ่านการทดสอบนี้ไหมฝากคอมเมนต์กันไว้นิดนึงนะครับผมจะได้รู้ว่ามีคนที่สามารถเคลียร์หัวได้ด้วยวิธีแค่นี้เยอะแค่ไหนแล้วผมก็จะเสิร์ฟ ความรู้ในด้านนี้ ในช่องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้คุณได้เรียนรู้กันนะครับ